สวัสดีค่ะทุกคน และวันนี้นะคะเอสเธอร์ก็พาทุกคนมาที่โรงแรมน่านอนอีกแห่งหนึ่งในตัวเมืองเชียงใหม่ค่ะ และถ้าใครนะคะยังไม่ได้ชมโรงแรมน่านอน อี พี หนึ่งของเราแล้วก็ขอให้ไปดูกันที่นี่เลยนะคะ และวันนี้โรงแรมที่เอสเธอร์จะพามานอนก็คือนี่เลยค่ะ Elliebum ตามกันเข้ามาเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กว่าจะได้นอนสักโอ้โห โรงแรมนี้นะ จองยากมากเลย คุณผู้ชมคะ แล้วตอนนี้นะคะที่ Elliebum เอสเธอร์ก็ได้ห้อง standard ค่ะ แล้วที่โรงแรมนี้นะคะ มีอะไรให้พี่กินบ้าง
เรามี welcome drink เลยนะคะ สามารถรับประทานได้เลยค่ะ ฝั่งนู้นนะคะ
ขอบคุณค่ะ คำถามนี้ก็คือว่า นอกจาก Welcome Drink อะค่ะ คุณผู้ชมที่โรงแรมนี้นะคะ เขาเปิด เป็นร้านอาหารที่ลูกค้าข้างนอกโรงแรมสามารถมาใช้บริการทานอาหารเครื่องดื่มประเภทค็อกเทลอ่าประเภทค็อกเทลม็อกเทลเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพหลากหลายมาก ซึ่งตอนท้ายของการมาพักผ่อนวันนี้เอสเธอร์จะพากินด้วยค่ะ แต่ก่อนอื่นขอชิมหน่อย สไตล์ลานนา ที่มาพร้อมกับขนมไทยไม่ว่าจะเป็นข้าวแตนหรือว่ากะละแมค่ะ
นี่เป็นคีย์การ์ดนะคะ สามารถขึ้นไปบนห้องได้เลยค่ะ
ไปห้องกันเถอะ สองศูนย์หก ไปดูกัน พอเราเดินขึ้นมานะคะ ก็จะเห็นการตกแต่งที่เป็น colonial ล้านนาผสมทั้งหมดเลยรวมทั้งห้องโถงด้วย และเอสเธอร์ก็มาถึงห้องแล้วค่ะ โอ้โห น่านอนจริงๆเลย คุณผู้ชมคะ สำหรับห้องนี้นะคะ เป็นห้อง standard แล้วก็มีพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ประมาณ สิบแปด ตารางเมตร รวมทั้งห้องน้ำค่ะ ห้องนี้เนี่ยที่เธอจองได้อะค่ะ เป็นเตียงเดี่ยวนะคะ เราจะเข้าไปดูห้องน้ำกัน เดี๋ยวค่อยมาดูบริเวณห้องต่อนะคะ ไปเลย ไปกันค่ะ จริงๆแล้วเนี่ย เขาทำ ประตูให้ดู open แบบล้านนา แล้วก็ luxury ด้วยการตกแต่งด้วยเครื่องทองทองแดง ไม่ว่าจะเป็นอ่างนะคะ แล้วก็ทั้ง กระจกต่างๆเนี่ยทำให้เรารู้สึกแบบหรูหรา ส่วนของ shower ก็จะเป็น shower สีทองแดงนะคะ การตกแต่งละเอียดมากเลยค่ะ มีหน้าล่ะต่างชาติถึงชอบโรงแรมนี้ และก็ส่วนในห้องนอนนะคะ ส่วนที่ มีเคาน์เตอร์ที่เป็นตกแต่งด้วยไม้ แล้วก็แม้กระทั่งตู้เย็น หรือว่าเก้าอี้นั่งนะคะ ก็จะเป็น built-in ด้วยไม้สักจริงๆ ขอบที่เขาตกแต่ง มาพร้อมกับผ้าม่านที่สีแบบ อบอุ่น หนักแน่นแบบนี้เลยค่ะ ชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือแม้กระทั่งแอร์ของเขานะคะ ก็ตกแต่งกรุกล่องแอร์ด้วยไม้ อื้อหือ คืนนี้ต้องหลับฝันดีแน่ๆเลย ส่วนนี้ก็คือส่วนที่แบบ เป็นโต๊ะหัวเตียงนะคะ มาพร้อมกับโคมไฟ มีสวิตช์ไฟ ปลั๊กไฟให้ใช้อย่างสะดวกสบาย และสำหรับโรงแรมที่นี่นะคะ เขาก็ยังมีแบบ อีกสอง type ค่ะ ก็คือแบบ Superior แล้วก็ Deluxe เชิญชมรายละเอียดได้เลยค่ะ โอ้ย คุณผู้ชมคะ อาหารน่าทานทั้งนั้นเลยค่ะ และก็นี่คือเครื่องดื่มด้วย โอ้โห เยอะมากเลย แล้วก็น่าทานมากเลยค่ะ คุณผู้ชมคะ วันนี้นะคะ เอสเธอร์ได้รับเกียรติจากทางคุณเกต เจ้าของโรงแรม Elliebum ค่ะ ที่จะมาแนะนำเมนูอาหาร ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย เอสเธอร์อยากมาลองซอสเซจเชียงใหม่ ซึ่งเขาเสิร์ฟมาพร้อมกับข้าวที่เขาทำเป็นเอกลักษณ์เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะให้คุณเกตอธิบายให้ฟังนะคะ สวัสดีค่ะคุณเกต
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมคะ นี่คือคุณเกตนะคะ ที่จะมาแนะนำเมนูอาหารให้กับเอสเธอร์และคุณผู้ชมในวันนี้ ก่อนอื่นเลยค่ะ คุณเกตคะ น้ำลายเนี่ยมันไหลแล้วค่ะ
น้ำลายปุ
น้ำลายปุนะ <laughs> เมนูนี้ค่ะที่เอสเธอร์อยากจะขอคุณเกตช่วยอธิบายนิดนึงว่า
ยินดีค่ะ
ซอสเซจตัวนี้มันมาพร้อมกับอะไรค่ะ
นี่ก็เป็นไส้อั่วนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดทุกคนมาเชียงใหม่ก็คืออยากจะทานไส้อั่วกันเนาะ เราก็จะมีอาหารแบบ local ให้แขกของเราได้ลองชิมกันด้วยนะคะ แต่ว่าเราจะทำให้หน้าตามันดู modern ขึ้นมานิดนึงด้วยการเสิร์ฟคู่กับข้าวเหนียว ข้าวเหนียวเอามาชุบไข่ทอดนะคะ พร้อมกับไข่ ไข่นี่ก็แล้วแต่ลูกค้าอยากเลือกแบบไหนเลยค่ะ จะทานกับคู่กับไข่ต้ม หรือว่าไข่ไข่คนเป็น scramble egg อย่างนี้ หรือว่าเป็น fried egg เป็นไข่ดาวก็ได้ค่ะ ก็มีผักสลัดให้คู่ด้วยนิดนึงค่ะ
เมนูฝั่งเนี้ยที่คุณเกดแนะนำพวกเราเนี่ยคืออาหารเช้า
ใช่ค่ะ
แล้วที่นี่เนี่ยอาหารเช้าก็คือเสิร์ฟทั้งวันเลย เป็น breakfast
ใช่ค่ะ เป็น all day breakfast ค่ะ จะได้ลูกค้าจะได้ไม่รู้สึกกดดันว่าต้องรีบตื่นมาทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs>
เผื่อแบบอยากนอนพักผ่อนก่อนก็ทานเมื่อไหร่ก็ได้ค่ะ
ห้าโมงเย็นก็ยังได้กินนะคะ
ใช่ค่ะ มาทุ่มหนึ่ง ถ้าสมมติว่าบางทีลูกค้าออกไปทำไปธุระไปไปทัวร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตั้งแต่เช้าแล้วบางทีทานไม่ทันหรือว่าแบบรีบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ มากลับมาทานตอนเย็นก็ได้ค่ะ ก็เก็บโควต้านั้นไว้ทานตอนเย็นได้ค่ะ
โอ้โห ก็คืออาหารเช้าเนี่ยมันเป็นอาหารสุขภาพอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยขนาดที่ลูกค้าเนี่ยอยากกินไม่จำเป็นต้องรออีกเช้านึงเลย ไม่ต้องรอก็มากินได้ทุกเวลานะคะ
ค่ะ
แล้วที่นี่นะคะมีจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งด้วยก็คือประเภทเครื่องดื่มที่เป็น beverage beverage หรือว่า drinking ที่มีทั้งแบบเพื่อสุขภาพแบบนี้
ค่ะ อันนี้เป็นสมูทตี้นะคะ สมูทตี้ก็เป็นอะไรที่เราขายดีนะคะ ใช้นมแล้วก็เป็นผลไม้สดแช่แข็งนะคะ แล้วก็โยเกิร์ตค่ะ ตัวนี้ที่คุณเอสเตอร์กำลังจะทานนี่นะคะ เรียกว่า Big Juicy Bum นะคะ เป็น Raspberry Strawberry แล้วก็กล้วยค่ะ
อืม ออกเปรี้ยว อร่อยมากเลย
ค่ะ มาจาก Raspberry ค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะ เราเรียกว่า Big Passionate Bum นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยสับปะรด มะม่วง แล้วก็สาวรสค่ะ อันนี้ก็เป็นตัวขายดีเหมือนกัน
คือเรื่องของ beverage เนี่ย ทุกทุกเมนูเลยจะมีคำว่าบัมด้วย
ใช่ค่ะ เพราะว่าโรงแรมชื่อโรงแรม Elliebum ค่ะ
นั่นน่ะสิคะ นี่แหละคือคำถามค่ะคุณเกต เพราะอะไรโรงแรมนี้ถึงชื่อเก๋อย่างเงี้ยคะ
Elliebum ก็คือ elephant bum bum แปลว่าก้นค่ะ elephant ก็ช้างก็คือก้นช้างค่ะ เพราะว่าเกดก้นใหญ่เท่าก้นช้างค่ะ
อุ้ย
ก็เลย
มันเซ็กซี่มากเลยนะคะ <laughs> สำหรับโรงแรมนี้ค่ะเธอชอบมาก ก็เลยอยากแนะนำว่าเป็นโรงแรมน่านอนอีกแห่งหนึ่งที่คุณผู้ชมพลาดไม่ได้เลยนะคะ และเครื่องดื่มที่คุณผู้ชมอ่ะควรมาลองอีกก็คือประเภทม็อกเทล ค็อกเทล ตอนนี้ไอเธอทนไม่ไหวแล้ว จะขอ ไปรับประทานอาหารอร่อยๆกับคุณเกตก่อน แล้วเจอกันท้ายรายการค่ะ และเมนูเนี่ยเขาหลากหลายมากเลยนะคะคุณผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นอาหารนานาชาติ แล้วก็เครื่องดื่มที่มีความแตกต่างน่าลองมากค่ะสำหรับวันนี้นะคะ รายการ Paul Esther Real Estate ขอขอบพระคุณมากๆค่ะสำหรับคุณเกตที่
ยินดีค่ะ
ให้เราได้มา รับประทานอาหารอร่อยๆที่นี่ แล้วก็เอสเธอร์ได้มีโอกาสได้มา booking แล้วก็นอนที่โรงแรมนี้ได้สมใจค่ะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะจากกันไปวันนี้นะคะ ก็อยากจะขอให้คุณเกตนะคะ ได้โปรโมทโรงแรม แล้วก็ร้านอาหารของ Elliebum ให้กับคุณผู้ชมอย่างจุใจด้วยนะคะ
ค่ะ ถ้าสำหรับท่านผู้ชมทางบ้านนะคะ ที่กำลังชมรายการนี้อยู่นะคะ ก็ถ้าคุณผู้ชมสนใจที่จะมาเที่ยวเชียงใหม่นะคะ ขอฝาก Elliebum ไว้ในใจนะคะ Elliebum ก็จะอยู่ใจกลางคูเมืองเชียงใหม่เลยนะคะ ใกล้กับสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญสำคัญเยอะ เช่นถนนคนเดินก็อยู่ข้างหลังโรงแรมเดินไป สอง นาทีถึงนะคะ วัดพระสิงห์ วัดเจดีย์หลวงก็เดินไป ห้า นาทีถึง แล้วก็พิพิธภัณฑ์ต่างๆ ก็ เดินได้แบบไม่ไกลเลยค่ะ อยู่ใกล้ท่าแพ แปดร้อย เมตรนะคะ งานอีเวนต์สำคัญสำคัญต่างๆในเชียงใหม่ก็จะอยู่รอบๆเราเลยค่ะ แล้วเรามีพนักงานที่พร้อมจะให้ข้อมูลทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าลูกค้าอยากจะวันนี้ให้จัดทัวร์ไปไหน หรือว่าแนะนำร้านอาหารคาเฟ่แถวนี้อะไรยังไงเรา พนักงานเราคือมีความรู้ เรื่องเชียงใหม่อย่างแท้ทรู เรียนเชิญนะคะทุกคน ขอบคุณค่ะ
ชอบมากเลยค่ะ แท้จริงหรือว่าแท้ทรูนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ ก่อนที่คุณผู้ชมจะจากกันไปนะคะ เพื่อที่คุณผู้ชมจะไม่พลาด โรงแรมน่านอนในเชียงใหม่ในครั้งหน้านะคะ โปรดกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ให้กับช่องของเราด้วย และคลิปหน้าเอสเธอร์จะพาคุณผู้ชมไปดูที่ไหน เราติดตามมาดูกันนะคะสำหรับวันนี้ลาคุณผู้ชมและคุณเกตไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ